หนังในคลิปนี้ค่ะเป็นการเอาชีวิตรอดจากเกาะของหนุ่มคนหนึ่ง แม้ว่าเขาเนี่ยจะโชคร้ายขนาดไหน แต่เขาก็ยังโชคดีที่มีศพมาช่วยชีวิตของเขาไว้ ฟังไม่ผิดค่ะ เป็นศพจริง ๆ แล้วศพเนี่ยช่วยชีวิตเขาไว้ยังไงล่ะ ตามไปรับชมกันเลยณท้องทะเลที่กว้างใหญ่ และมีสิ่งของลอยในทะเลเป็นจำนวนมาก พร้อมกับข้อความที่เขียนว่า ผมขับเรือออกมา แล้วเจอเข้ากับพายุ เรือของผมล่ม และผมติดอยู่บนเกาะเพียงลำพังคนเดียว ทั้งน้ำและอาหารของผมหมดไปแล้ว ตอนนี้ผมยังไม่อยากตาย ช่วยผมด้วย โดยหนุ่มคนที่เขียนข้อความนั้นก็คือแฮงค์ค่ะ ที่รอความช่วยเหลือมานานหลายวันแล้ว แฮงค์จึงตัดสินใจที่จะจบชีวิตของตัวเอง เขาได้ทอดสายตามองลงไปในทะเลที่ว่างเปล่า ก่อนที่จะเห็นอะไรบางอย่างลอยมาเกยชายหาด เมื่อแฮงค์ตัดสินใจเดินไปดู ก็พบว่าเป็นคนทำให้แฮงค์เนี่ยรู้สึกดีใจมากที่เขาได้เจอเพื่อน แล้วเขาก็พยายามช่วยชีวิตชายคนนั้น แล้วเขาก็พบความจริงว่าชายคนนี้เป็นเพียงแค่ศพที่ลอยมาเกยตื้นที่ชายหาด และเขาก็น่าจะตายมาหลายวันแล้ว เพราะแฮงค์ได้ยินเสียงแก๊สของเขา ศพร่างนี้ตดออกมาตลอดเวลา นั่นจึงทำให้แฮงค์เนี่ยสิ้นหวังและตัดสินใจฆ่าตัวตาย ในขณะที่แฮงค์กำลังคิดสั้นอยู่นั้น อยู่ดีๆศพก็ตดเสียงดังสนั่น และก็พุ่งลงไปในทะเล แฮงค์ที่กำลังมองดูอยู่จึงคิดแผนการเอาชีวิตรอดขึ้นมาได้ แฮงค์ได้หยิบเชือกเส้นหนึ่ง แล้ววิ่งไปที่ศพ จากนั้นก็ใช้เชือกเนี่ยบังคับศพเหมือนกับขี่เจ็ตสกี แฮงค์รู้สึกดีใจมากที่คิดว่าตัวเองเนี่ยรอดตายแล้ว เขากำลังออกเดินทางกลับบ้าน แต่ในขณะที่แฮงค์กำลังขี่ศพอยู่นั้นคลื่นน้ำทะเลเนี่ยก็ซัดใส่เขา จนทำให้แฮงค์ตกลงไปในทะเล แล้วก็ลอยมาติดอยู่ที่เกาะแห่งหนึ่ง เมื่อแฮงค์ได้สติกลับมา เขาก็พบว่ามีซองขนมลอยมาตรงหน้าเขา แฮงค์รู้สึกดีใจที่เขามีอาหาร และศพศพนี้ก็เหมือนเป็นตัวนำโชคที่ทำให้เขาผ่านพ้นวิกฤตมาได้ แฮงค์หยิบโทรศัพท์มือถือของตัวเองขึ้นมาดู และพบว่าแบตเตอรี่ของตัวเองเนี่ยเหลือเพียงแค่ 10% เท่านั้น และแถวนี้ก็ไม่มีสัญญาณอีกด้วย แฮงค์นั่งรออยู่กับศพที่ริมชายหาดเผื่อว่าจะมีเรือสักคันที่แล่นผ่านมา แต่จนแล้วจนรอดก็ไม่มีเลยสักลำ แฮงค์พยายามตะโกนร้องขอความช่วยเหลือ แล้วแฮงค์ก็หันไปบอกกับศพว่าเกาะเกาะนี้อาจจะมีคนอาศัยอยู่ และนั่นจะมีอาหารให้พวกเรากินด้วย แฮงค์เลยแบกศพชายปริศนาออกเดินทางไปพร้อมกับเขา เมื่อแฮงค์เดินเข้าไปในป่าได้สักพัก เขาก็ได้พบกับสิ่งของเสื้อผ้า และรวมถึงข้าวของเครื่องใช้อื่นๆ แฮงค์ได้ใช้จุกไม้ก๊อกอุดก้นของศพเอาไว้ เพื่อเก็บแก๊สในกระเพาะของศพเอาไว้ใช้ในยามจำเป็น แฮงค์ออกเดินทางเข้าป่าไปเรื่อยๆ จนกระทั่งมืด แล้วฝนเนี่ยก็เริ่มจะตกลงมา แฮงค์ได้ตัดสินใจเข้าไปหลบในถ้ำแล้วใช้ถ้วยที่หามาได้รองน้ำฝนมากิน แฮงค์พูดปลอบใจตัวเอง แล้วก็ขยับตัวเนี่ยเข้าไปนอนใกล้ๆกับศพ เขาได้พูดกับศพเหมือนกับว่าศพเนี่ยเป็นเพื่อนของเขา ในเช้าวันต่อมาแฮงค์ก็ได้ตื่นมาและพบกับแรคคูนที่กำลังพยายามจะกินศพของเพื่อนเขา แฮงค์ก็ไล่มันไป จากนั้นก็มาเก็บข้าวของที่จำเป็น และเตรียมตัวที่จะออกเดินทางต่อ เขาตั้งใจจะทิ้งศพเอาไว้ที่นี่ เพราะเห็นว่าศพเนี่ยไม่น่าจะมีประโยชน์แล้ว แฮงค์ได้บอกลาศพเป็นครั้งสุดท้าย แต่ศพก็ทำให้แฮงค์เนี่ยต้องประหลาดใจอีกครั้ง เมื่ออยู่ๆก็มีน้ำไหลออกมาจากปากของศพไหลมาเป็นก๊อกน้ำเลย แฮงค์เลยลองเอาน้ำมาชิม แล้วก็พบว่ามันเป็นน้ำจืด ศพได้ทำให้แฮงค์เนี่ยรอดตายอีกครั้ง ในขณะที่แฮงค์ดื่มน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วศพก็ได้พูดขึ้นมาว่าแมนนี่ แฮงค์ไปเขย่าตัวศพแล้วถามว่าเขาพูดว่าอะไร ศพก็เลยบอกว่าเขาชื่อแมนนี่แฮงค์ที่ได้ยินแบบนั้นก็เลยรู้สึกตกใจ แล้วก็ซัดใส่หน้าศพไปหนึ่งทีแมนนี่ก็ได้ถามกับแฮงค์ว่าต่อยเขาทำไมแฮงค์ก็เลยบอกว่าเขาขอโทษเขาคิดว่าแมนนี่ตายไปแล้วแมนนี่เลยถามแฮงค์ว่าเขาตายแล้วจริงๆใช่ไหมแฮงค์ก็เลยบอกว่าเมื่อกี้นี้ใช่แต่ตอนนี้ไม่แล้วแมนนี่ได้ถามแฮงค์ว่าทำไมเขาจำอะไรไม่ได้เลยเขารู้สึกว่าตัวเองไร้ค่าแฮงค์ก็เลยบอกว่าไม่ใช่นะนายนี่แหละปาฏิหาริย์ของจริงนายทำให้ฉันรอดตายมาได้หลายครั้งแล้วด้วยแฮงค์ได้ถามกับแมนนี่ว่านายจำอะไรไม่ได้เลยเหรอพอจะจำอะไรได้บ้างไหมว่าทำไมนายมาอยู่ที่นี่แล้วที่นี่คือที่ไหนเมื่อเขาเห็นว่าแมนนี่เงียบไปแฮงค์จึงได้ถามต่อไปว่าแล้วนายรู้จักหนังเรื่องจูราสสิกพาร์คหรือเปล่าแมนนี่ก็เลยบอกว่าเขาไม่รู้จักนั่นเลยทำให้แฮงค์เนี่ยเชื่อสนิทใจเลยว่าแมนนี่น่าจะความจำเสื่อมจริงๆเพราะคนอายุประมาณเขาเนี่ยไม่มีใครไม่รู้จักจูราสสิกพาร์คแมนนี่ถามกับแฮงค์ว่าแล้วนายล่ะนายมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงแฮงค์ก็เลยบอกว่าเขาหนีความทุกข์ทรมานมาแต่มันก็ไม่ได้สำคัญอะไรหรอกแฮงค์ตั้งใจจะรื้อฟื้นความทรงจำให้กับแมนนี่เขาเลยเอาเศษขยะต่างๆมาประดิษฐ์เป็นสิ่งของไม่ว่าจะเป็นรถเครื่องบินตุ๊กตาเพื่อเช็คดูว่าแมนนี่สามารถจำอะไรได้บ้างแต่แมนนี่ก็ยังจำอะไรไม่ได้เลยแฮงค์เลยได้ตัดสินใจออกเดินทางต่อไปโดยการให้แมนนี่เนี่ยขี่หลังของเขาไปด้วยทั้งสองคนได้มาแวะพักเหนื่อยด้วยกันแฮงค์ได้เอาหนังสือที่มีผู้หญิงใส่ชุดว่ายน้ำออกมาให้แมนนี่ดูหลังจากที่แมนนี่ดูไปได้สักพักหัวใจของเขาก็เริ่มเต้นแรงขึ้นแล้วไอ้หนูของแมนนี่เนี่ยมันก็เริ่มชี้โดชี้เดแฮงค์จึงลองสังเกตดูว่ามันชี้ไปทางไหนก่อนที่แฮงค์จะเข้าใจว่ามันคือเข็มทิศจูของแมนนี่คือเข็มทิศแล้วตอนนี้มันก็ชี้ทางรอดให้แฮงค์แล้วทั้งสองเลยออกเดินทางกันต่อพวกเขาเดินลึกเข้าไปในป่าเรื่อยๆก่อนที่ทั้งคู่เนี่ยจะได้ยินเสียงคำรามของสัตว์ป่าแฮงค์ที่ได้ยินแบบนั้นก็เลยรู้สึกกลัวบอกให้แมนนี่อยู่เงียบๆแต่แล้วก็มีหมีตัวใหญ่พุ่งกระโจนออกมาจนทำให้ทั้งคู่เนี่ยกลิ้งตกเขาไปโทรศัพท์มือถือของแฮงค์กระเด็นตกมาที่ด้านหน้าของแมนนี่เขาจึงบอกแฮงค์ว่าหญิงสาวที่อยู่ในรูปทำให้เขาแข็งตัวแฮงค์รีบคว้าโทรศัพท์แล้วทำการปิดมันเพราะเกรงว่าแบตเตอรี่ของเขาจะหมดแฮงค์มองไปรอบๆเพื่อหาทางออกแมนนี่จึงได้บอกแฮงค์ว่าเขาขอดูรูปหญิงสาวอีกครั้งได้ไหมซึ่งเขาจำได้ว่านั่นคือแฟนของเขาความเป็นจริงแล้วหญิงสาวคนนั้นก็คือผู้หญิงที่แฮงค์แอบชอบแต่เขาเนี่ยไม่กล้าจีบเธอจึงทำได้แค่แอบถ่ายรูปของเธอเก็บเอาไว้แฮงค์ที่คิดไอเดียออกมาได้จึงตั้งใจว่าจะใช้รูปของหญิงสาวคนนั้นช่วยแมนนี่ฟื้นฟูความจำเผื่อว่าแมนนี่เนี่ยพอจะจำได้ว่าเขาจอดเรือทิ้งไว้ที่ไหนแฮงค์พยายามแต่งตัวให้เหมือนกับผู้หญิงในโทรศัพท์และจำลองสถานการณ์ต่างๆตามที่แมนนี่เล่าแมนนี่ได้บอกกับแฮงค์ว่าเขาจำชื่อเธอได้แล้วเธอมีชื่อว่าซาร่าความทรงจำของแมนนี่เนี่ยกลับคืนมาแล้วบางส่วนแล้วเขาจะพาแฮงค์เอาชีวิตรอดไปจากที่นี่แมนนี่ได้จุดไฟขึ้นมาแล้วทั้งคู่เนี่ยก็ปาร์ตี้ฉลองกันแฮงค์ได้นำอาหารมาป้อนให้กับแมนนี่แต่แมนนี่เขากินไม่ได้เขาสำลักอาหารและติดคอ แฮงค์จึงได้ทุบไปที่หลังของแมนนี่ก่อนที่อาหารชิ้นนั้นจะพุ่งออกมาราวกับกระสุนปืน ในเช้าวันรุ่งขึ้นแฮงค์ได้ใช้ความสามารถของแมนนี่โดยการนำสิ่งของใส่ปากของเขาก่อนที่จะกดหน้าท้องของแมนนี่เพื่อยิงสิ่งของออกมาเป็นกระสุนปืนแฮงค์สามารถล่าสัตว์ได้ด้วยวิธีการนี้แฮงค์ยังพบอีกว่าทั้งข้อมือและเท้าของแมนนี่เนี่ยมีความแข็งแรงและคมกริบไม่ต่างไปจากขวานแมนนี่สามารถใช้แขนขาของเขาผ่าฟืนออกได้เป็นท่อนๆวันต่อมาทั้งสองออกเดินทางจนกระทั่งมาถึงท่อส่งน้ำขนาดใหญ่แฮงค์รีบหยิบโทรศัพท์ออกมาดูแล้วพบว่าตอนนี้แบตเตอรี่ของเขาเหลือแค่ 4% เท่านั้นเมื่อแมนนี่ได้เห็นภาพในโทรศัพท์ของแฮงค์ไอจูของเขาเนี่ยมันก็ตั้งขึ้นมาอีกครั้งและเมื่อแฮงค์มองตามไอจูไปเขาก็พบว่ามันชี้ไปที่ท่อน้ำขนาดใหญ่แฮงค์เลยเข้าใจว่าจะต้องผ่านท่อน้ำนี้ไปให้ได้แฮงค์เอาแมนนี่ขี่ที่หลังเหมือนเดิมแล้วค่อยๆคลานไปตามท่อเขารู้สึกหวาดกลัวเมื่อมองน้ำที่ไหลอยู่ด้านล่างจู่ๆท่อส่งน้ำก็ได้หักกลางทางทั้งคู่จมดิ่งลงไปในน้ำแฮงค์รีบดำน้ำลงไปเพื่อช่วยเหลือแมนนี่โดยการถ่ายออกซิเจนให้กับเขาส่วนแมนนี่ก็ใช้พลังตดของตัวเองพุ่งทะยานพาทั้งคู่ขึ้นกลับไปที่ท่อน้ำได้อีกครั้งทั้งแฮงค์และก็แมนนี่เนี่ยตัดสินใจเดินทางกันไปต่อแมนนี่เขาดีใจมากที่จะได้กลับไปพบครอบครัวอีกครั้งแฮงค์ก็เลยบอกว่าเขาไม่ได้คุยกับพ่อมานานมากแล้วทั้งคู่ได้เดินคุยกันมาจนกระทั่งมืดพวกเขาได้ก่อกองไฟเพื่อนอนพักแรงแมนนี่ได้บอกกับแฮงค์ว่าถ้าเขาเจอตัวซาร่าเขาจะบอกรักเธอทุกวันและจะไม่ยอมห่างจากเธอไปไหนอีกแล้วแฮงค์ก็ได้บอกกับแมนนี่ว่าจะดีไหมถ้าพวกเราสองคนเนี่ยใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ในป่าแห่งนี้แล้วไม่ต้องกลับไปที่บ้านอีกแมนนี่ก็เลยถามว่าทำไมนายถึงไม่อยากกลับบ้านแล้วแฮงค์เลยอธิบายว่าที่แห่งนี้มีความสุขมากกว่าบ้านของเขาอีกที่นี่พวกเขาจะทำอะไรก็ได้อยากจะมีชีวิตอยู่หรืออยากจะตายพวกเราก็เป็นคนกำหนดเองแฮงค์ได้ขอตัวจากแมนนี่เพื่อลุกไปฉี่อยู่ๆโทรศัพท์ของเขาเนี่ยก็มีแสงสว่างขึ้นมาในตอนนี้โทรศัพท์เนี่ยก็มีสัญญาณแล้วเขาจึงได้เลื่อนไปที่เบอร์ของพ่อเขาแต่แฮงค์ก็กลับไม่กล้าที่จะโทรไปหาเขาเขาได้เลื่อนไปดูภาพของหญิงสาวที่เขาแอบรักซึ่งในตอนนี้เธอได้แต่งงานไปแล้วจากนั้นแฮงค์ก็ได้ย้อนกลับมาหาแมนนี่แฮงค์ได้บอกกับแมนนี่ว่าเขามีบางอย่างจะบอกแมนนี่ก็เลยบอกว่าเขาก็มีอะไรจะบอกเหมือนกันแต่แฮงค์เนี่ยก็ชิงพูดก่อนว่าเขารู้จักผู้หญิงคนนั้นคนที่อยู่ในโทรศัพท์มือถือเขาแอบชอบเธอมานานแล้วแต่ไม่กล้าบอกรักเธอแฮงค์ที่ได้ยินเสียงประหลาดเลยได้ถามว่านั่นเสียงอะไรแมนนี่ก็เลยบอกว่านี่แหละที่เขาจะบอกนายมีหมีตัวใหญ่กำลังกินอาหารของพวกเราอยู่แฮงค์ที่รู้แบบนั้นจึงรีบหยิบก้อนหินใส่ปากของแมนนี่ก่อนที่เขาจะเผลอเปิดโทรศัพท์แมนนี่ที่ได้เห็นโทรศัพท์มือถือเขาก็พบกับความจริงว่าซาร่าที่เขาแอบชอบเนี่ยเธอได้แต่งงานไปแล้วเมื่อแฮงค์กดไปที่หน้าท้องของแมนนี่กระสุนหินก็ไม่ยอมพุ่งออกไปนั่นก็เพราะว่าตอนนี้แมนนี่เนี่ยใจสลายเป็นที่เรียบร้อยแล้วพลังของเขาหายไปพร้อมกับความเศร้าเสียใจ ทั้งคู่ได้แกล้งทำเป็นนอนตาย เมื่อหมีพยายามเข้ามาทำร้ายพวกเขาแฮงค์เลยเอาจุกก๊อกที่อยู่ที่ก้นของแมนนี่ออก เมื่อหมีกำลังโมโหสุดๆ มันยืนสองขาพร้อมเข้ามาทำร้าย ทันใดนั้นตัวของทั้งคู่เนี่ยก็ลอยขึ้นมาติดบนยอดไม้ ในจังหวะนั้นเองแฮงค์ก็ได้มองเห็นรถที่ขับผ่านมา เขาเลยจะร้องขอความช่วยเหลือ แต่แมนนี่ก็กลับร้องไห้เสียใจ เพราะเขารู้ว่าซาร่าเนี่ยมีครอบครัวแล้ว และเขาก็ไม่มีเหตุผลในการกลับไปอีกแล้ว ร่างของทั้งสองคนเนี่ยได้ร่วงมาจากต้นไม้ ก่อนที่หมีจะเข้ามากัดที่ขาของแฮงค์และลากเขาไปด้านแมนนี่ที่ตกลงมาตามทีหลัง เขาได้เบี่ยงเบนความสนใจจากหมีจนทำให้หมีมาโจมตีเขา แมนนี่จึงได้คลานมาที่กองไฟ แล้วจัดการใช้ตดพ่นไฟใส่หมี จนทำให้หมีตกใจแล้วหนีไป แฮงค์ขอบใจแมนนี่ที่ช่วยชีวิตของเขาเอาไว้ ตัดมาในเช้าวันรุ่งขึ้น ทั้งสองคนก็ออกเดินทางกันต่อจนกระทั่งพวกเขาได้มาพบกับบ้านหลังหนึ่ง คนที่อยู่หน้าบ้านเนี่ยเป็นหนูน้อยมีชื่อว่าคิสซี่ ได้พูดจาทักทายทั้งสองคนว่าทำไมเขาแต่งตัวอย่างกับไปงานฮาโลวีนมา แมนนี่เลยได้แนะนำตัวเองว่าเขาเนี่ยชื่อแมนนี่ และนี่ก็แฮงค์เพื่อนสนิทของเขา แมนนี่ได้บอกคิสซี่ว่าเขาตายไปแล้ว แต่แฮงค์เนี่ยเป็นคนชุบชีวิตของเขาขึ้นมา พวกเขาทั้งสองคนหลงป่าอยู่นานหลายวัน คิสซี่ที่ได้ยินแบบนั้นก็รู้สึกตกใจ เลยได้ตะโกนเรียกแม่ ซึ่งผู้หญิงคนนั้นก็คือหญิงสาวที่ทั้งคู่เนี่ยแอบรักนั่นเอง ในตอนนี้เธอแต่งงานและมีครอบครัวไปแล้ว เธอได้ถามกับทั้งสองคนว่าพวกเขาคือใครแล้วมาที่นี่ทำไม คิสซี่ก็เลยบอกว่ามีคนหนึ่งตายไปแล้ว และอีกคนหนึ่งหลงป่า แล้วพวกเขาต้องการความช่วยเหลือ แม่ของคิสซี่เลยได้จัดการโทรแจ้งตำรวจ แมนนี่ที่รู้ความจริงว่าซาร่าเนี่ยมีลูกแล้วทำให้เขาทำใจยอมรับไม่ได้ แล้วหัวใจของเขาก็หยุดเต้นไป แฮงค์พยายามเรียกแมนนี่อยู่หลายครั้ง แต่ก็ไม่มีเสียงตอบรับจากแมนนี่ ในเวลาต่อมาแฮงค์ได้รับการช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่ได้บอกกับแฮงค์ว่าศพนี้เป็นศพของคนกระโดดน้ำตาย ซึ่งก็มักจะลอยมาเกยที่ชายหาดอยู่เป็นประจำ ในศพของเขาไม่มีบัตรประจำตัวประชาชน จึงทำให้ไม่รู้ว่าเขาคือใครกันแน่ และหลังจากนี้ศพเนี่ยจะถูกส่งตัวไปที่โรงพยาบาล ถ้าหาก2อาทิตย์ไปแล้วยังไม่มีคนมารับศพ ศพนี้ก็จะถูกตีตราว่าเป็นศพไร้ญาติทันที และจะถูกนำตัวไปทำพิธีทางศาสนาต่อไป ในจังหวะเดียวกัน พ่อของแฮงค์ก็ได้เดินทางเข้ามา เขาได้บอกกับเจ้าหน้าที่ว่าขอดูหน้าศพหน่อย เพราะเขาเชื่อว่าน่าจะเป็นศพของลูกชายเขา เจ้าหน้าที่ก็เลยบอกว่าศพนี้ไม่มีบัตรประชาชน ในขณะที่เจ้าหน้าที่เนี่ยกำลังเปิดหน้าศพให้พ่อของแฮงค์ดู พ่อของแฮงค์ก็บอกว่าไม่จำเป็นแล้ว ก่อนที่เขาจะเดินจากไป จากนั้นก็มีผู้สื่อข่าวมาสัมภาษณ์กับแฮงค์ว่าเขาคือใครกันแน่ แล้วรอดชีวิตมาได้ยังไง แฮงค์ก็เลยบอกว่าสวัสดีครับ ผมชื่อแฮงค์และศพที่นอนตายอยู่ตรงนั้นมีชื่อว่าแมนนี่ เป็นเพราะว่าแมนนี่เนี่ยเลยทำให้เขาเนี่ยรอดชีวิตมาได้ และเขาจะไม่ยอมให้ใครมาพาตัวแมนนี่ไปทั้งนั้น แฮงค์ได้เดินเข้าไปหาแมนนี่เพื่อพูดคุยกับเพื่อนของเขา ก่อนที่พ่อของแฮงค์เนี่ยจะเข้ามาห้าม และถามว่าลูกตั้งใจจะขโมยศพ พ่อบอกกับแฮงค์ว่าแกอย่าทำอะไรโง่ๆเหมือนอย่างที่แกเคยทำมาทั้งชีวิตเลย แต่แฮงค์ก็ไม่ยอมฟัง แล้วพาตัวของแมนนี่หนีไป พวกเจ้าหน้าที่ได้เดินตามแฮงค์มาเรื่อยๆจนกระทั่งมาถึงแคมป์ของพวกเขาที่ทั้งคู่เนี่ยเคยใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน ในตอนนี้แฮงค์ได้ลากตัวของแมนนี่มาถึงชายหาดแล้ว เขาขอโทษแมนนี่ที่เขาคิดผิด และน่าจะตัดสินใจอยู่กับแมนนี่ในป่าตั้งแต่แรก ในตอนนี้แมนนี่ได้กลายเป็นศพธรรมดาศพหนึ่งไปแล้ว และก็ไม่มีใครเชื่อในสิ่งที่แฮงค์พูด จากนั้นเจ้าหน้าที่ก็ตามมา แล้วก็ได้ทำการจับแฮงค์ใส่กุญแจมือเอาไว้ แฮงค์ได้บอกกับแมนนี่ครั้งสุดท้ายว่า นายต้องแสดงให้พวกเขาเห็นว่าฉันเนี่ยไม่ได้บ้า แล้วนายก็มีตัวตนอยู่จริง ๆ ก่อนที่แมนนี่จะขยับตัวขึ้นมาอีกครั้ง แมนนี่ได้พุ่งลงไปในทะเล แล้วโผล่ขึ้นมายิ้มให้กับแฮงค์แล้วก็ทุกคน และหนังก็จบลงเพียงเท่านี้ค่ะ เป็นหนังที่แปลกแต่ก็แฝงไปด้วยความสนุกความตลกสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ แล้วครั้งหน้าจะมีหนังอะไรมาสปอยให้รับชมกันเนี่ยก็ฝากติดตามกันไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ